สวัสดีครับทุกคนพบกับผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto GameFi กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับขั้นตอนสำหรับคนที่สนใจอยากจะเล่นเกมบน Nakamoto Game Platform นะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็อย่างที่ผมได้เคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัว Nakamoto Game เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่จะคอยรวบรวมเกม crypto นะครับคุณภาพทั้งนั้นเลยมาไว้บนแพลตฟอร์มนี้ แล้วก็เจ้าตัว Nakamoto Game Platform เนี่ยก็ได้รับ award จากทาง Polygon ด้วยนะครับแล้วก็มี Advisor กับ Partner ที่มีคุณภาพแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัว Nakamoto Game Platform เนี่ยจะคอยรวบรวมนำเอาเกมนะครับที่เป็นเกม Play to Earn จริงๆ มาไว้บนแพลตฟอร์มนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นเกมแนว arcade หรือเป็นเกมสมัยก่อนนะครับยุค เก้าสิบ อะไรแบบนี้นะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องรู้จักก่อนว่าตัวโทเค็นของ Nakamoto Game Platform เนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับ มันมีชื่อว่า NAKA นะครับ N A K A นะครับ NAKA เป็นโทเค็นบนแพลตฟอร์มนี้ใช้เล่นทุกเกมเลยครับที่อยู่บน Nakamoto Platform นะครับ ก็เจ้าตัว NAKA เนี่ยเราสามารถแลกเปลี่ยนนะครับหรือ trading นะครับได้ที่ KuCoin นะครับเป็น Exchange Exchange หนึ่งนะครับคล้ายๆกับ Binance เลยนะครับ ซึ่งลิงก์สมัครนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าตามลิงก์นะครับที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราไปที่คำว่า sign up นะครับเป็นการสมัคร พอเข้ามาถึงแล้วเนี่ยก็แนะนำนะครับให้ทุกคนสมัครเป็นรูปแบบของอีเมลนะครับจะดีที่สุด แล้วก็กรอกอีเมลของเราไปเลยนะครับ ชื่อตึ๊ดตึ๊บ at อะไร com ก็ว่าไปแล้วก็กด send code นะครับ แล้วโค้ดตัวเนี้ยจะเป็น verification code ของตัวอีเมล วิ่งเข้าไปที่อีเมลเรา เราก็เข้าไปแล้วก็เอามากรอกลงตรงนี้ มีเวลาน่าจะประมาณ หกสิบ วินาทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิด หลังจากเราใส่โค้ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่รหัสที่เราจะไว้ล็อกอินนะครับพอเรากรอกครบถ้วนแล้วเรากด sign up ไปได้เลยนะครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปยืนยัน เค วาย ซี ของแพลตฟอร์มนี้เลย ซึ่งแพลตฟอร์มนี้เนี่ยทำง่ายมากแล้วก็ยืนยันเร็วมากนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ก็ไปที่ชื่อของเรานะครับ แล้วก็ เค วาย ซี Verification นะครับ พอเข้ามาถึงแล้วเนี่ยมันก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ให้กดยืนยัน แต่ว่าเผอิญ Account ผมเนี่ยยืนยันไปที่เรียบร้อยแล้วก็เลยไม่มีปุ่มนี้ขึ้นนะครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้กรอกพวกชื่อ ไอ ดี card นะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันนะครับลงมือถือของท่านนะครับจะเป็น iOS หรือ Android ก็ได้ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปเพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับบัตรประชาชนหน้าหลังแล้วก็หน้าของเราเนี่ยแหละครับเพื่อทำการ เค วาย ซี ส่งไปยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากส่งทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยอของผมเนี่ยไม่เกิน ห้า นาทีด้วยซ้ำก็ขึ้นมายืนยันตัวผ่านและหลังจากที่เรายืนยันตัวผ่านทั้งหมดเนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปที่คำว่า security setting นะครับเราก็จะมาเซตตัว Google Verification นะครับกับตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ Google Verification เนี่ยก็จะเป็น ทู เอฟ เอ แหละครับแบบที่ทุกท่านรู้จัก ซึ่งของผมเนี่ยมันเชื่อมไปแล้ว ถ้ายังไม่ได้เชื่อมนะครับ มันก็จะมีเป็น คิว อาร์ code ให้สแกนกับเป็น โค้ดคล้ายๆ seed นะครับของตัว Google Authentication ก็ให้เพื่อนๆนะครับจดลงกระดาษนะครับอย่าไป Copy ไว้ที่ออนไลน์ที่ไหนนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับก็จดลงกระดาษไว้แล้วก็ดาวน์โหลด Google Authentication App มานะครับพอลงปุ๊บก็กรอก key ให้เรียบร้อยนะครับแล้วพอเราเซตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ ทู เอฟ เอ code มาเราก็เอามากรอกตรงนี้ปุ๊บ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 ว่าเราเป็นโค้ดอะไรแล้วมันก็จะกดไปในลำดับต่อไปนะครับก็คือยืนยันว่าเราถูกต้องแล้วนะครับต่อมานะครับเป็นในส่วนของโทรศัพท์นะครับเราก็กดไปที่โทรศัพท์เลยก็ส่งอีเมลยืนยันกับ ทู เอฟ เอ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเรากด next นะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นขั้นตอนให้เราเลือกประเทศแล้วก็ใส่เบอร์ของเราแล้วมันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มายืนยันรหัสนะครับ verification เราเราก็กรอกรหัสไปแล้วกด save แค่นั้นเองอันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการทำ เค วาย ซี แล้วก็ security ของเราทั้งหมดนะครับทำให้ใช้งานแพลตฟอร์มได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วสำหรับคำถามต่อมานะครับแล้วเราจะซื้อเหรียญ NAKA ยังไงใช่ไหมครับแน่นอนครับเราจะต้องมี ยู เอส ดี ที ก่อนนะครับท่านจะโอนมาจาก Binance ก็ได้นะครับจะโอนมาที่ตัวกระเป๋าของ KuCoin เลยก็ได้ท่านก็ไปที่กระเป๋านะครับแล้วก็ไปที่ Main Account แล้วก็ไปที่เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็คำว่า Deposit แปลว่าฝากนะครับ ท่านก็เลือกเลยว่าท่านจะเอาเป็น Network ไหนนะครับก็อาจจะเลือกเป็น Ethereum Chain ก็ได้นะครับ อี อาร์ ซี ทเวนตี้ แล้วก็ Copy นะครับกระเป๋าตรงนี้กด Copy ได้เลยแล้วก็ไปวางในกระเป๋าของ Binance นะครับก็สำหรับใครที่เห็นกระเป๋าผมแล้วนะครับจะส่ง ยู เอส ดี ที มาให้ก็ไม่ว่านะครับผมยินดีรับนะครับขอบคุณครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับของตัว KuCoin นะครับมันก็มี P ทู พี เหมือนกับ Binance เลยนะครับเราก็ไปที่คำว่า buy crypto นะครับ P ทู พี แล้วเราก็เลือกตรงมุมขวานะครับเป็นไทยบาทนะครับตอนแรกมันจะเป็น ยู เอส ดี ที ก่อนนะแต่ผมเข้ามาซื้อไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็เลือกเป็นไทยบาทแล้วก็หาร้านที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับแล้วก็มีหลายออเดอร์นะครับแล้วก็ราคาถูกที่สุดแน่นอนนะครับเราต้องเลือกของถูกแล้วก็ของดีแล้วก็ปลอดภัยเราก็กด buy ได้เลยครับก็ดูว่าขั้นต่ำเขาตั้งไว้เท่าไหร่อย่างร้านนี้เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยเขารับแค่ไม่เกินหกร้อยบาทนะครับเราก็ซื้อได้แค่หกร้อยก็ยกตัวอย่างไปนะครับเราก็หาร้านที่มันซื้อได้โอเคแล้วถูกต้องแล้วกด place order ไปได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่เราได้เหรียญอะไรครบถ้วนแล้วใน ยู เอส ดี ซี นะครับให้ไปที่ main account อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ transfer นะครับตัว ยู เอส ดี ที นะครับไปที่ trading account นะครับจำนวนก็ประมาณเริ่มสักหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ก็ได้ครับก็กด confirm ไปเลย และหลังจากที่เราโอนเหรียญไปที่ Trading Wallet แล้วนะครับของ KuCoin แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องซื้อนะครับก็คือจะมี NAKA Token นะครับแล้วก็ Matic Token Matic Token เนี่ยเอาไว้เป็นค่าแก๊สนะครับเหมือน bnb เลยนะครับไว้จ่ายเป็นค่าแก๊สสำหรับตัว NAKA Token เนี่ยเราก็ไว้ใช้ซื้อ ticket นะครับเป็นตั๋วในการเข้าไปเล่นเกมบนแพลตฟอร์ม Nakamoto นะครับผมซึ่งราคาตั๋วเนี่ยจะอยู่ที่ใบละประมาณหนึ่งดอลลาร์นะครับจะมีบางเกมเท่านั้นที่จะเป็น หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับซึ่งมันจะใช้เหรียญ NAKA นะครับในการซื้อโดยที่ราคานะครับมันจะล็อกคำนวณนะครับให้มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์ถึง หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์เสมอนะครับอ่าไม่ว่าราคามันจะขึ้นหรือจะลงแค่ไหนนะครับระบบก็จะคำนวณว่าจะใช้ NAKA ในการซื้อเนี่ยเพียงแค่หนึ่งดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์เท่านั้นนะครับต่อมานะครับเราก็ไปที่ Market นะครับกดไปเลย Market นะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Spot นะครับแล้วก็ ยู เอส ดี นะครับคลิก Stable Coin ตรงนี้ด้วยแล้วก็ search คำว่า N A K A NAKA นะครับ ก็จะเห็นแล้วโผล่ขึ้นมาจิ้มเข้าไปเลยครับ พอจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็กรอกรหัส หก ตัวนะครับ ถ้าใครยังไม่ตั้งมันน่าจะพาไปให้ตั้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้หรืออะไรยังไงนะครับ เราก็กรอกรหัส หก ตัวของเราเลยนะครับ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการซื้อ เราก็ตั้งซื้อในราคาที่เราอยากจะซื้อเลยครับ ศูนย์จุดสองหกศูนย์ศูนย์ ก็ได้ครับ ซื้อไปสัก เก้าสิบ ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่า NAKA นะครับ ซึ่งผมได้ทำการซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนที่อัดคลิปรอบก่อนหน้านี้แล้วไฟล์มันเสียนะครับ ก็เลยไม่ได้มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะ แต่ผมซื้อไว้แล้วล่ะ หลังจากที่เราได้ออเดอร์ซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย ประมาณ เก้าสิบ ยู เอส ดี ที ของเรานะครับ เราก็ต้องไปซื้อ Matic ต่อเป็นค่าแก๊สใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Matic นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงที่ ยู เอส ดี อ่า ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็เลือก Matic ยู เอส ดี ที ไอ้ สิบ เอ็กซ์ นี่นะครับ อย่าไปเลือก short กับ long นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหมือน future ใน Binance นะครับ พอเราเข้ามาถึงแล้วก็ตั้งออเดอร์เหมือนกันเลยนะครับ ก็เลือกราคาที่อยากได้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวน Matic ไป ก็อยากจะแนะนำนะครับ ขั้นต่ำก็ประมาณ สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็เลือกไว้นะครับ พอซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เราไปที่คำว่า Asset นะครับ แล้วก็ไปที่ Trading Account หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยครับ เหรียญมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ว่าจะมี NAKA กับ Matic นะครับ เราก็กดคำว่า transfer ตรงนี้แหละครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเหรียญนี้เฉยๆนะ เพราะผม transfer ออกไปแล้ว ยกตัวอย่างว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ NAKA นะครับ เราก็ transfer จาก trading account ไป main account นะครับ ก็จำนวน NAKA ที่เราซื้อมาเลยนะครับ แล้วก็กด confirm หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราไปที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ main account ทีนี้เนี่ยเราจะต้อง withdraw นะครับ ก็คือถอนออกมาไปยัง MetaMask แล้ว ซึ่งลำดับต่อมาเนี่ยผมจะสอนสมัคร MetaMask ก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งาน สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ MetaMask นะครับ ก็แนะนำให้เข้า Google Chrome นะครับ หรือ Firefox ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า MetaMask เลยนะครับผม แล้วก็จะเป็น metamask dot io นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คำว่า download now เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น install MetaMask for Chrome นะครับ ก็กดลงไปได้เลย มันก็จะเป็น add to Chrome นะครับ ก็จะเป็นอ่า extension อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลองลงให้ดูเลยนะครับหลังจากลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ Jigsaw ตรงนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ MetaMask ได้เลยนะครับ ก็กด get start ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มี wallet เนี่ยครับ ก็ให้กด create wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดยอมรับเงื่อนไข พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะให้เรากรอกรหัส รหัสในการล็อกอินเนี่ยแหละครับ แล้วก็พอกดต่อไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย มันจะมีคำว่า seed phrase นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้จดลงกระดาษเท่านั้นนะครับ อย่าเซฟลงโซเชียลใดๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าหลุดออกไปเนี่ยแฮกเกอร์สามารถเอาเงินของคุณไปได้หมดเลยนะ หมดกระเป๋าเลย ดังนั้นอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดนะครับ จดลงกระดาษเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราได้ wallet ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะต้องไป add network นะครับ ผมก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วกด add network แต่ในคลิปที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นกระเป๋าที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ไปที่ add network เลยนะครับ ก็กรอกตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Polygon นะครับ Chain ไอ ดี ก็จะเป็นอันนี้นะครับผม แล้วก็ Symbol ก็เป็น Matic นะครับ แล้วอันดับสุดท้ายก็จะเป็น Polyscan นะครับผม โดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมจะแปะไว้ให้ข้างล่าง description เช่นกันนะครับ ทุกท่านสามารถ copy ไป add เป็น network ของตัวเองได้เลย ซึ่งตรงนี้ที่มันขึ้นสีแดงเนี่ยมันบอกว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยผมใช้งานแล้วและใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่าผม add network Polygon ไว้แล้วนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยผมก็ add ไว้หลาย chain เลย มี Harmony มี Avalanche นะครับ บี เอส ซี Testnet Binance Smart Chain อื่นๆนะครับ แล้วก็ Polygon ผม add ไว้แล้วนะฮะ ถ้าเรายังไม่เห็นเหรียญ NAKA นะครับ เราก็ต้อง import เหรียญก่อน แล้วก็ใส่ contract เข้ามานะครับ แล้วก็กด add custom token ได้เลยนะครับ ซึ่งตัว contract address เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่าง description เช่นเดียวกันนะครับแล้วกด add token ได้เลย แล้วก็ import token นะครับ
A few minutes later.
ก็หลังจากที่ท่าน add เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด copy ตรงนี้นะครับ copy ด้านบนนี้นะครับ copy to clipboard นะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่ KuCoin นะครับ เราก็จะเริ่มทำการถอน NAKA กันเลยนะครับ ก็กด withdraw นะครับ NAKA แล้วก็ใส่ wallet ลงไปนะครับ เลือก network เป็น Polygon นะครับ ก็คือ Matic นั่นแหละ Matic Polygon อันเดียวกัน แล้วก็ใส่เลยทั้งหมด ผมซื้อมา หนึ่งร้อย NAKA แต่ว่า available ใส่ได้แค่ เก้าสิบเจ็ด คิดว่าน่าจะ อ๋อนี่ไง ค่าแก๊สนะครับ สาม NAKA เป็นค่าแก๊สนะฮะ ก็กด withdraw ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะให้ confirm การถอนนะครับ ใส่รหัส หก ตัวนะครับที่เราตั้งไว้ เนี่ยครับ แล้วก็กำลังอยู่ใน process นะครับ อันนี้ก็คือกำลังถอนออกไปยังกระเป๋า MetaMask ของเราแล้ว เราก็ไปที่ Main Account อีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Withdraw นะครับ อันนี้จะเป็นถอนตัว Matic และเป็นค่าแก๊สนะครับ ก็ไปที่เลขกระเป๋าเดิมครับ แปะลงไปเลย แล้วก็เลือก chain นะครับ อย่าเลือกผิดนะครับ ต้องเลือกเป็น Matic Polygon เท่านั้นนะครับ กด Confirm แล้วก็กด All ได้เลยนะครับ ส่งมาทั้งหมด ก็จะโดนค่าธรรมเนียมนะครับ เป็นหนึ่ง Matic เช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็กดถอนได้เลยนะครับ ถอนเข้า MetaMask ได้เลย
Five minutes later.
หลังจากที่เราโอนเหรียญเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผมโอนมา หนึ่งร้อย NAKA นะครับ แล้วก็ แปด Matic ซึ่งแต่เดิมเนี่ยผมมีอยู่แล้ว ห้าสิบ NAKA นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ Matic นะครับ ที่อยู่ใน wallet นี้นะครับ ต่อมาเราก็จะทำการเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ของ Nakamoto Game แล้วก็จะทำการสมัครนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ที่ด้านล่างอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ Play Game นะครับ แล้วก็ Register ได้เลยนะครับ แล้วก็กรอก email address นะครับ แล้วก็กด get code นะครับ ก็จะเหมือน KuCoin ได้โค้ดมาก็มากรอกตรงนี้ แล้วก็กดสมัครให้เรียบร้อย แล้วหลังจากสมัครอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่หน้า login นะครับผม
A few moments later.
ก็หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่คำว่า connect wallet นะครับ แล้วก็กด MetaMask นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อเนี่ย มันก็จะเด้งด้านขวาบนนะครับ ให้เรากด sign นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะเชื่อมกับตัว Nakamoto Game Platform นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ ซึ่งของผมมันเชื่อมอยู่แล้ว มันก็จะโชว์ว่า NAKA ในกระเป๋าตอนนี้มีเท่าไหร่ มีร้อยกว่า NAKA นะครับ หลังจากที่เราเชื่อม wallet แล้วนะครับ ลำดับต่อมาเราก็จะเป็นการฝากเหรียญ NAKA เข้าไปบนแพลตฟอร์มนี้นะครับ เพื่อใช้ซื้อตั๋วในการเล่นเกมต่างๆนะฮะ เราก็ไปที่คำว่า deposit and withdraw นะครับ คลิกเข้าไปเลย หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเรากดไปที่คำว่า deposit นะครับ แปลเป็นไทยว่าฝากเหรียญนะครับ เราก็เลือกจำนวน NAKA ที่เราอยากจะฝากได้เลยนะครับ ซึ่งในกระเป๋าตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด NAKA นะครับ กด deposit เข้าไปนะครับ หลังจากกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาให้เรายืนยันนะครับ แล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับผม
Two thousand years later.
ก็เมื่อสักครู่นะครับ ตัว Polygon Traffic นะครับ มัน busy นะครับ ก็เลยทำให้ Deposit เข้ามาไม่ได้นะครับ เป็นที่ตัว chain ของ Polygon นะครับ ก็ไม่เป็นไร ติ้งต่างว่าเรา Deposit เข้ามาแล้วแล้วกันนะครับ ถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นโชว์ตรงด้านล่างนี้นะครับ ว่าเรามีเหรียญ NAKA เท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้เราเลือกเกมที่เราอยากจะเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็น Candy Shop ละกัน เพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ทุกคนน่าจะชอบกันด้วยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ไม่ได้จะมาเล่นเกมให้ดูนะครับ เพียงแต่ว่าจะยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ก็เรายังไม่มีตั๋วนะครับ เราก็ต้องซื้อก่อน ก็เลือกตั๋วหนึ่งใบนะครับ หนึ่งใบก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้าสี่เก้าสี่ NAKA นะฮะ ก็กด buy ได้เลยนะครับ หลังจากได้ตั๋วมาแล้วเนี่ย เราก็กด let's go ได้เลยนะครับ ก็คือเราพร้อมที่จะเล่นแล้ว พอเราเข้ามาถึงแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกห้องได้เลยนะ เอาห้องที่ใกล้เสร็จแล้วก็ได้ อย่างห้องนี้ครับ มี เจ็ดทับแปด คน ก็กดบวกเข้าไปเลยนะครับ คือเราจะเล่นนะครับ ก็จะบอกว่ามีใครบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วถ้าพร้อมแล้วเราก็กด play เลยนะครับ ก็คือการเล่นไปลุย นี้เรากำลังจะโหลดเข้าไปในเกมนะครับ ก็อาจจะให้ดูเป็นออเดิร์ฟนิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วเรากดเล่นได้เลยนะครับ ก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสอนการใช้งานนะครับ จะมานั่งเล่นเกมให้ดูมันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าผมเล่นไม่เก่ง <laughs> กันซะด้วยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับตรงนี้ตัดเป็น part อื่นเลยนะครับ พอเล่นจบแล้วนะครับ ก็จะมีตารางคะแนนออกมานะครับ ถ้ามันครบ แปด คนปุ๊บเนี่ย ตัวแพลตฟอร์มก็จะสรุปคะแนนออกมาให้เลยนะครับ พร้อมแจกจ่ายรางวัลนะครับ ก็จะมี scoreboard แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าผมอยู่ที่โหล่นะครับผมไม่ใช่ที่โหล่ รองบ๊วยแล้วกันนะครับ ซึ่งการแจกรางวัลเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยจะได้รางวัล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Reward Pool นะครับ หรือก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Profit นะครับ ที่สองก็ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สามได้ สิบห้า ที่สี่ได้ สิบ ที่ห้าได้ สี่ ที่หกได้ สาม ที่เจ็ดได้ สอง และที่แปดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือต้องเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้กำไรนะครับ จากการเล่นเกมบน Nakamoto Game Platform นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าคุณเก่งจริงเนี่ย คุณมีฝีมือเนี่ย คุณเล่นตรงนี้คุณก็จะมีแต่ earn กับ earn นะครับ ก็ถ้าคุณเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็คุณจะต้องเสียเป็นธรรมดานะครับ มีผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้นะครับ ธรรมดาของการแข่งขันนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันสามารถฝึกฝนได้นะฮะ ซึ่งก็หาเกมที่เราชอบนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ผมจะมาที่คำว่าเกมนะครับ จะมีหลายๆเกมนะครับ ให้เราได้เลือกเล่นกัน ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมถนัดเล่นเกมแนวยิงนะครับ ก็จะเป็น NAKA Strike นะครับ ผมเล่นทีไรก็จะได้อันดับหนึ่งตลอดก็ไม่ได้คุยนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเรา earn ได้จำนวนหนึ่งแล้วเราจะถอนออกจาก Nakamoto Platform ทำยังไงนะครับ ไปที่คำว่า deposit and withdraw เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปที่คำว่า withdraw นะครับ เราจะถอนเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหมครับ เราก็กด withdraw ไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ แล้วก็กด confirm อะไรให้เรียบร้อย ปรับค่าแก๊สอะไรไหม อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็กด confirm ไปนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญทั้งหมดก็จะอยู่ใน MetaMask แล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะโอนมา KuCoin แล้วก็ไปที่ KuCoin ก่อนนะครับ เป็น Exchange ก่อน แล้วก็ไปที่กระเป๋าของเราครับ ไปที่ Main Account นะฮะ ก็ไปเลือกโทเค็นนั้นๆนะครับ ซึ่งอย่างคลิปนี้นะครับ ก็ต้องการที่จะฝาก NAKA เข้ามาแล้วกดคำว่า deposit นะครับ deposit NAKA นะครับ แล้วก็เลือก Network เป็น Matic นะครับผม แล้วก็ copy wallet ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปใส่ที่ MetaMask นะครับ ไปที่คำว่า NAKA นะครับ กด send NAKA แล้วก็ใส่จำนวน NAKA ที่เราต้องการโอนไปขายได้เลยนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะฮะ แล้วกด confirm เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ตัว NAKA มาแล้วนะครับ ก็ไปที่ main wallet เหมือนเดิมนะครับ main account นะฮะ แล้วก็กด transfer นะครับ ไปที่ trading account นะครับ แล้วก็ไปตั้งขายในกระดานได้เลยนะครับ ขายที่ราคาที่เราพึงพอใจนะครับ พอขายเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้มาเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ พอเราอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินบาทนะครับ เราก็ไปที่ buy crypto นะครับ P ทู พี แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ไปเลือกหัวข้อ sell แทนและไม่ใช่ buy นะครับ เราไปหัวข้อ sell แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้เป็น ที เอช บี นะครับ เป็นไทยบาทนะครับ แล้วมันก็จะมีเนี่ยครับพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านขายอยู่เหมือนเดิม แล้วก็กด sell ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราต้องการจะขายนะครับ ยู เอส ดี ที ว่าเราอยากขายเท่าไหร่อ่าอย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราขาย NAKA บนกระดานแล้วเนี่ย มันจะได้เป็น ยู เอส ดี ที มาอยู่ใน Trading Account ให้เราโอนกลับมาที่ Main Account ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาขายเป็น P ทู พี พอขาย P ทู พี ปุ๊บ เราจะได้เป็นเงินบาทออกมานะครับ ใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปอะไรประมาณนี้นะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็ถ้ามันผิดพลาดประการใดหรือพูดเร็วไปอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ รบกวนคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับจากทางช่อง AeAh Crypto and GameFi กันด้วยนะครับ แล้วก็ทาง channel ของเรานะครับ มีเพจ Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันเลยก็คือ AeAh Crypto and GameFi อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็ช่วยแชร์ข่าวสารต่างๆด้วยนะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมสมาร์ทจาก AeAh Crypto and GameFi ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายจ้า